อืม ทิ้งทิ้งไปเหอะ ทำไปก็ไม่ได้ใช้หรอก
เรื่องของการถ่ายภาพสินค้า ซึ่งใน 3 สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ฝึกถ่ายไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราถ่ายภาพสินค้า
ฮัลโหลค่ะ
ไม่บอก
คุณน้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ว่าเราขายอะไรนะคะ
ฮะ
หนูสามารถใช้ข้อมูลตัวเนี้ยมาทำรายงานการขายได้นะคะรูปสินค้าเรา
อะไรนะคะ แม่เข้าโรงพยาบาล อาจารย์คะ หนูขออนุญาตไปโรงพยาบาลได้ไหมคะ
ค่ะ
เธอไปเป็นเพื่อนเราโรงพยาบาลหน่อย โอเค
ปิง เนี่ย ไม่ทำประกันกันละสิ รู้ไหมว่าประกันมีประโยชน์ขนาดไหน กรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บจะได้รับชดเชยค่ารักษาพยาบาลรายละ 80,000 บาท กรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ 500,000 บาทค่ะ กรณีผู้ประสบภัยทุพพลภาพอย่างถาวรจะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ 300,000 บาทค่ะ
กรณีผู้ประสบภัยสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 200,000 ถึง 500,000 บาท ตามกรมธรรม์